ได้ถุงยางอ,อันไหนสใ,ในส่้าวใข่ข้าวฉีดในถีงน้ำเยินค่ะเหมือนเดิมใส่ลูกไม่มีฉีดจ้ะพอ,อ,อ,อแล้วบอสจากได้ค่ะเจ้วันนี้เอาเผ็ดไหมเผ็ดสุด <laughs> ใช่ค่ไะได้ขายไวรุ่นสั่งด้่ไคะของพียอันนี้นาห ออของเพื่อนนะอหนาวเผ็ดพอดีพอใช่ไหมชุ่มตำปลาร้าตอนที่ทำเองเหรอครับปรุงใหม่ค่ะปรุงใหม่เอามาปรุงใหม่ซื้อเขาปรุงใหม่หนาชิมาม,มา,มาแล้วนี่เดินทัวตลา,าดหรือย,ยัง เดินแล้วมันตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะสี่สิบนะคะเจตลาดราตรีนะใช่ค่ะตลาดราตรีม่ทุกวันราตรีนี่มีทุกวันเลยใช่ค่ะมีทุกวันตลาดแรงตลาดเย็นจะเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นสี่โมงเย็นตลาดเย็นสองทุ่มครึ่งอ๋อทุกทุ่มครึ่งเองเนาะสองทุ่มครึ่งสามคนเดินเร็วนะใช่ใชอืมนี่อันนี้ตำอะไรเอ่ยอันนี้ตำป่านะคะตำป่าอีกแล้ว ทำอะไรจ้าสาวๆสั่งนะคะตั้งราคา250บาท40บาทค่ะพี่อ,อ๋อ40บาท,บาทใช่ค่ะตำปลา40บาทจำ<อ>ปากจำม,ม้วนแบบเดียวกันนะไม่ค่ะตำม,ม้วนจะใส่ต้มเผานะคะโอ้ตำม,ม้วนใส่ต้มเผาจ้าเอาผิดเอาเผ็ดไหม ผู้พริกสดพริกแห้งนะนี่มลดกอสับมลดกอสับอย่างดีเลยอ่าไม่ขูดสับเอาตำราตำราเผ็ดเผ็ดเลยโอ้มาดูที่เผ็ดเผ็ดเลยเป็นยังไงโอ้โหเผ็ดมาก รามาตุมเผ็ดมี่ชื่อร้านอะไรครับเนี่ยร้านมาตำค่ะดูเมนูร้านมาตำใช่ร้านมาตำบุกทาหารตลาดลราตรีะคตลาดราตรีโอ้โเผ็ดจริงด้วยนี่เผ็ดเ,เลยแหละ อย่างเดียวหรอจ้าเพิ่มอะไรอีกไหมจ้านำเหาอย่างเดียวน้อใค่นะคะไข่ไข่หน่อยนะคะี่เป็นโอ้เ็ดจันนี้เออันนี้ค่ะแต่จริง <peach> ยูนยุนยังเผ็ดแทนเลยกินไหวเหรอากินเผ็ดเนาอ๋อกินได้เหรอโอ้ทำไมเผ็ดแม่แท็บแดงนี่ผมชอบปลาร้านี่แหละเนี่ยชอบต่อนไหมแกกระทับไตตอนนะเนี่ยปลาร้์ตอน,น,น <laughs> ปลาร์ตอน,ตอน <S <S เอาอะไรเพิ่มจา้าคุณนายเตย เอารวมกันได้ไหมไไานะมร้านม,มาตำนะนี่น,น,นี่ร้านมา<ข>ตำตำปูนนะตาตำลาวตำซั่วรวมนเลยตำน้ำปลาตำปตูปลาตำแตงตำก็โ็พวไข่เค็มนะมาหมดเลยนะนี่ไข่ลางลังไข่สรงเครื่องนะเยอะมากนี่มะละกอ น้ำใสไหมใช่โอเคนี่ตำอะไรครับตำปลาเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าใส่แคทหมูด้วยสิบห้าบาทค่ะเต้นมาใส่ถุงให้แม่หน่อยครับลูกขอบคุณแคตหนึ่งกับสิบบาทเหรอยังไม่ได้กรอกเลยทุกนายแป๊บนึ่งจะเพิ่มเข้าไปบ่มันจะไม่อืดต้องแก้สี่จะไปลงใส่ก่อนไม่ใส่ไม่ใส่ กลัวแต่หลงใส่ตอนให้เนาะนี่แส่แค่หมูเ้นะคะช,ชิมไหมชิมอยือบ่ ของที่เอาเอาไข่บอกขาน่ะเอาไข่เนาะอันไหนซิบบาททัดมีนะซิบบาทจา้า <c oughs> ได้ค่ะพันมียางเยวลูสามถุง,งะนะไม่คช้ขยันพูดเพาะนะให้ลูกค้าเนนะกา่งนะฮะมีสถุงของพ่อหน,นาวเขาพุ่แยห่อีกสิบาทใช่ไหมใช่กอะไรอีกพอยังใน่ไขายเท่าไหร่สี่รูขายยี่สิบเนาะ มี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 ผ่ดโกลมกับซ่อมมีให้เอาเลยเนาะสวัสดีค่ะตำราบกุ้งสดค่ะเผ็ดอับแซ่บแซ่โอเคพี่เป็นเอาบกุ้งสดให้แม่ด้วยลูกเปรี้ยวๆนะคะได้ได้ได้ผ่าไม่เผ็ดเปรี้ยวๆเนาะ คุณได้อน ได้ค่ะได้เดี๋ยวามให้ให้เลยจ้ะเยสเได้ค่ะได้ค่ะของคนสวยพวมนะไรอช่ไหมคะอย่างเงี้ยใช่ไหมซ่อมกี่อันซ่อมสองโทมอันหนึ่งเนาะสี่สิบบาทจ้ะต่อไปตำกุ้สงสดนะคะ,คะอันนั้นสิบห้าค่ะเอาด้วยเลยเนาะ,ะมามา กระางางลว่่อันนี้จะเป็นตังที่สเดคะคะ น่าก okay. ็นครับพุงไซสใส่นะวันนี้ะนี <h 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 ่คือ cool ดีครับนายเลือกเลยนะจ้าเลือกเลย กินหรอกินอย่างเดือนไหมน่ากินมากครับร้านนี้ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับชีวิตเกี่ยวกับช่องชาแนลยูดจืดครับสมตำยเยอๆกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ